สวัสดีครับพบกับช่อง ok man tnt อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามีของมารีวิวนะครับ สั่งมาจาก lazada นะครับผมเป็น Figma นะ เรามาแกะกันเลย อันนี้ก็ของเพิ่งมาส่งนะครับผมก็เลยจะมาแกะให้ดูกันเลยนะ เย้ ปาดซีนนะครับผมจังหวะนี้ แกะให้ดูกันสดๆเลย นี่ก็จะเป็น Figma นะครับผม แบบนี้เลยนะ เป็นแพ็คคู่นะครับผมวันนี้ผมได้มาในราคาแค่สองร้อยไม่สองร้อยสามร้อยนะครับผมสามร้อยพอดีเลยนะสองตัว อันนี้ที่ผมสั่งมาก็จะเป็นตัวสีเทานะครับผม เริ่มการแกะซีลตรงนี้ก่อน จะเป็นคู่ชายหญิงนะครับ โอ้ เขาแพ็คมาอย่างนี้เลยเดี๋ยวนี่เดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อนนะครับ ก็จะเป็นการห่อใส่แพ็กเกจมาแบบนี้นะครับผมเป็น Figma นะ อันนี้ผมก็ได้สั่งมาเป็นแพ็คสีเทานะครับผม มาดูรอบกองก่อน ก็จะเป็นประมาณนี้นะ เรามาดูตัวผู้ชายกันก่อนแล้วกันนะ เริ่มการแกะตัวผู้ชายกันเลย Figma ผมก็จะมีอยู่สองตัวแล้วนะครับผม ซึ่งอีกสองตัวนี้ผมสั่งคู่ชายหญิงเหมือนกันนะแต่ว่าเป็นสีเนื้อนะ แต่นี่ผมได้สั่งมาเป็นสีเทานะครับผม แกะกันเลย โทษเรือข้างล่างอีก เย้ โย่โหครับก็จะได้แพ็กซีนแบบนี้นะ แล้วก็เปิดออกมาอย่างนี้ครับผม อ้าวแปลกไม่มีคู่มือนะครับผมอันที่ผมเคยซื้อมามันมีคู่มือนะ ก็ในส่วนของอุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม เรามารีวิวรายละเอียดเลย มาดูจากตัวกันก่อนเลยแล้วกัน ตัวก็นะครับเป็นจุดขยับฟรีเลยนะ สามารถขยับได้ทุกจุดนะครับผม หัวก็หมุนได้นะ รอบเลยนะครับผมแบบนี้ จุดขยับก็ช่วงเอวค่อนข้างหลวมนะผมว่าเนี่ยหลวม แต่ก็ไม่หลวมมากนะ แล้วก็ แขนกลางได้แบบนี้เลยนะ ทั้งสองข้างเลยนะครับผม แต่จอยค่อนข้างไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะอย่าไปหมุนแรงกันแล้วกัน ของใหม่ก็จะฝืดๆหน่อย แขนก็งอได้แบบนี้ครับ โอ้ เสียงนี่แน่นมาก ดูเสียงครับ แน่นจริงครับผม <laughs> โคตรแน่นเลยแน่นจนหวาดกลัวนะครับ เออ ก็เป็น Figma ที่เท่ดีนะ นี่ก็เป็นส่วนของตัวนะ ตัวก็งอได้ประมาณนี้เลย มือก็นี่ครับ มีมือแบมาสองนะ อย่างละสองฝั่งแล้วก็มือเอาไว้จับอาวุธนะครับ แล้วก็ตีนนะครับผม <laughs> ตีนหรือเท้านั่นเองครับ ส่วนนี้ก็เป็นไม่มีสแกนอ่าสกรีนโลโก้อะไรมาเลยนะ ตอนผมซื้อ Figma ก่อนมันมีสกรีนโลโก้มาด้วยนะ ดูการต่อกันเลย ต่อเข้าไปแบบนี้เลยครับ แล้วก็เอาไอ้นี่เสียบเข้าไปตรงเบ้าตรงนี้ ต่อผิด อ่า เข้าละ แล้วก็เอาตัว Figma เรามาตั้งดิ เสียบเข้าไปในรูตูดมันอย่างนี้นะฮะ โอ้ แน่นยัดไม่เข้าเลยครับ แน่นจริง แน่นชิบหาย โคตรแน่นครับผม เอารวมด้วย <laughs> รวมครับ <laughs> มันก็จะกองแกงหน่อยนะครับผม ในราคาประมาณนี้เราอย่าไปซีเรียสนะครับ สำหรับตัวผู้ชายก็แค่นี้ละ ต่อไปเรามาดูตัวผู้หญิงกันเลยครับ เริ่มการแกะก่อน ก็ใครคิดจะซื้อนะครับ ก็ต้องยอมรับสภาพนะครับผม มันราคาถูกนะ ถ้าเป็นของแท้ผมก็ตัวนี้ก็ไม่ตกไม่ต่ำกว่า แปดร้อยถึงพันหนึ่งนะครับผม เท่าที่ผมเจอ โอ้ ค่อนข้างเท่นะ ในส่วนของอุปกรณ์ก็มีเหมือนกันกับตัวผู้ชายเลยนะครับผม เรามาดูที่รายละเอียดของตัวผู้หญิงกันก่อนเลย ก็นะครับ หัวก็หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเหมือนเดิม คอก็ ประมาณนี้นะ ดูเบ้าคอโอ้แอนได้เยอะมากนะฮะ นี่ ก้มครับ ก้มก็ได้เยอะพอสมควรนะ ขาอะไรก็สามารถ นี่นะ งอขาอะไรได้สุดๆอย่างนี้นะครับ กางแขนสบายครับ คือมันก็คุ้มนะกับราคาแค่สามร้อยได้ทั้งสองตัวเลยนะ ตกตัวละร้อยห้าสิบนะครับผม ก็ขยับเล่นแบบอิสระมาก ส่วนรายละเอียดก็ประมาณนี้นะ แล้วก็มีมือมาเปลี่ยนนะฮะ แล้วก็ฐานกับเสาเหมือนเดิม ใส่ ก็จะไม่ค่อยมีอะไรมากนะตัวนี้ ลองการเปลี่ยนมือดูครับ ว่าจะเปลี่ยนยากไหม โอ้ ถอดออกง่ายอยู่นะ เออ เปลี่ยนง่ายครับ ใส่พอดี แต่ว่าแน่นนะ กล้องก็จะรุนๆหน่อยนะ เนี่ยเป็นอะไรวะ เรามาดูรอบตัวกันเลยครับ ก็ถือว่าเป็นงานค่อนข้างดีนะครับผม ไม่ถือว่าเป็นงานที่ขี้เหร่อะไรมากนะ กับราคานี้ ผมก็ค่อนข้างพอใจอยู่นะ <coughs> ไอฉากไดโอรามานี่ก็คือทำเองครับ ทำจากโฟมแล้วก็เคลือบด้วยปูนปลาสเตอร์นะ แล้วก็ทำสี ก็ตัวนี้ก็จะสูงประมาณเอ่อเท่าไหร่ล่ะ ประมาณสิบ สามเซนนะ สิบสาม สิบสี่เซนนะครับผม ก็ไม่ได้มาวัดให้ดูนะ แต่ผมวัดมาแล้ว ก็ประมาณนั้นครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปอาจจะมารีวิวไอ้ตัวที่ผม เคยพรีวิวไว้ในคลิปไอ้นั่นนะ เนี่ย ไอ้ตัวพวกนี้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วก็ บายบาย เฮโย